เปิดตัวแบบ Global แล้ว Nokia C1 Plus รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 10 Go Edition ในราคา 2,500 บาท เปิดตัวแบบ Global แล้ว Nokia C1 Plus รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 10 Go Edition ในราคา 2,500 บาท ล่าสุดทาง HMD Global ได้ประกาศเปิดตัวสมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ ในตระกูล C Series ของทาง Nokia อย่าง Nokia C1 Plus ที่เป็นรุ่น Up Spec จาก C1 ที่ออกมาเมื่อปีก่อนนั่นเองครับ โดยมีหน้าจอขนาด 5.45 นิ้ว รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 10 Go Edition รองรับ 4G ในราคา 69 ยูโร หรือประมาณ 2,500 บาทครับ Nokia C1 Plus มีขนาดอยู่ที่ 149.1 คูณ 71.2 คูณ 8.75 มิลลิเมตร น้ำหนัก 146 กรัม หน้าจอความละเอียด HD Plus 720 คูณ 1440 พิกเซล ให้กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 5 ล้านพิกเซลเช่นกันครับ ใช้ชิปประมวลผล Quad Core 1.4 GHz ให้แรมมาที่1 กิกและรอม 16 กิกครับ มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ 2 ซิมการ์ด มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ สีน้ำเงิน และสีแดงครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 2,500 มิลลิแอมป์ชาร์จแบบ 5 โวลต์ ผ่านพอร์ตไมโคร USB